ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาวัด พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วัดป่า มาเยี่ยมอา อามาบวชอยู่นี่ สิมาบวชจำพรรษาอยู่นี่ว่าซั่น 2-3 เดือนก็สิได้กลับ ผู้ใดมาแต่สหรัฐผู้ใดพี่น้องเอ้ย มาบวชก็ได้ 2-3 เดือนจั่งสิได้กลับว่าซั่น มาจำพรรษาซะก่อน เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่น ทางเข้ามาพี่น้องเอ้ย เข้ามานี่กว้างพี่น้อง วัดกว้างขนาด นี่โทรหากัน <laughs> จั่งหากันเห็นได้พี่น้องเอ้ย เข้ามานี่พี่น้อง อันนี้เป็นศาลาพี่น้องเอ้ย โอ้ ยามฮ้อนนี่คือสิเย็นดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฮ่มไม้ ต้นไม้ต้นไร่ มีฮอดกอไผ่พุ้นแหละพี่น้อง พุ้นเด้ พุ้นน่ะ นะ คนทางนี้พี่น้อง โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ พุ้น พุ้นน่ะ ร่มรื่นดีพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ ฝนตกพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ หอโป่ง หอระฆังพี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้ พุ้นน่ะ โป่ง พี่น้อง โอ้ย เสียดายอยากมืดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ อันนั้นระฆัง เป็นศาลาพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เอารถมาเตรียมยกของไปให้เพิ่น นี่กำลังเอารถออกมา โอ้ ย่างหาจนอ้อมทีป โอ้ กว้างขนาดพี่น้องเอ้ย จักสิจักไร่ เดี๋ยวมีน้ำมีอันนั้นนี่แหละ เอามาเยี่ยมเพิ่น โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถวายเพิ่น โอ้ นะ ไป เอาไปก่อน นี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ อากาศดีคัก เตรียมตัวแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวกลับแล้วบาดนี้ พุ้นแหละบาดนี้ ไปหารถก่อนบาดนี้ กลับบาดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ในป่าในดงคักๆ เนาะ
กล้วยไข่มีประโยชน์หลาย แปรรูปกล้วยก็ได้ กล้วยสุก กล้วย
งวดหนึ่ง
เส้นใหญ่มันก็ออกไปฮอดไฮ่ฮอดนาพุ้นแหละ
งวดหนึ่งหั่นซอดออกไปฮอดนาแม่บักออบ ออกไปฮอดบ้านดอนแดง ไปผู้เดียวไปเก็บเห็ดอะนะ
เออ
หมู่เขาไปก่อนแล้วก็ไปนำก้นเขาหั้นนะ แต่เขาเข้าโคกไหน นำทางไปเลย
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
แม่น
ครับ สวัสดีครับ